อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้รีวิวต่อนะครับของ โตโยต้า นิว วีออส สองพันสิบสอง นะครับ ก็คือตัวนี้ลูกค้า รีโมทหายหมดนะครับ ตัวนี้ซื้อรถมาคือไม่มีรีโมทให้ ก็มาเซตเป็น รีโมทใหม่นะครับนะฮะเป็นแบบพับได้นะครับ เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ ตัวนี้จะมีกุญแจให้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ แล้วเป็นรีโมทให้ด้วยในตัว นะครับ ตอนนี้ประตูล็อกอยู่ปลดล็อกสิ ครับนะฮะเรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวมา test นะครับ นี่กุญแจลูกค้ามีมาแค่นี้นะครับ รีโมทไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้เราเซตให้ใหม่แล้วนะครับ เป็นแบบพับเก็บได้นะครับ เรามาดูสังเกตที่ก่อนนะครับ ล็อกครับครับ ปลดล็อกนะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามา test ระบบสตาร์ทนะครับ เสียบเข้าหมุนนะครับผม นะครับ เรียบร้อยครับ ก็สนใจนะครับสอบถามมาได้เลยนะครับ ช่างเหน่งนะครับศูนย์ เก้า สองนะครับ สี่ หก เก้า สี่ สอง หก สามนะครับ รับทำกุญแจรีโมทฝังชิปทุกชนิดนะครับ ทุกรุ่นนะฮะร้านนะครับเนี่ยอยู่เยื้องๆนะครับเดอะพิซซ่านะครับ มอใหม่นะครับ ข้างหน้าติดกันจะเป็น ร้านย้อผูไทยนะครับ นะฮะ ครับ ทุกรุ่นนะครับนะฮะก็จะรีโมทหายหมดนะครับ หรือ อ่าฝังกุญแจฝังชิปนะครับ สอบถามได้เลยครับ โทรหรือไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก เก้า สี่ สอง หก สาม นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ